รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ที่มีวัยวุฒิและวุฒิทางปัญญาที่กร้านโลกมาแล้วเกิน 20 ปี เพราะว่ามีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาอย่างเด่นชัดแน่นอน จึงไม่ควรให้เด็กและเยาวชนชม เพราะรายการเหล่านี้มีเนื้อหาที่เป็นอันตรายอย่างชัดเจน ย้ำอันตรายอย่างชัดเจน และอาจจะมีภาพที่ติดตาจนเด็กและเยาวชนเก็บไปฝันร้ายได้ ผู้ปกครองควรให้เด็กห่างจากโทรทัศน์เดี๋ยวนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับนุกกี้สุดซ่า
และก็นันนี่สุดแซ่บได้ใน
ใน ซ่า Zaratree
Zaratree Party rock! Yeah. เช่นเคยวันนี้
เรามากันที่
ร้าน XS
S Night Club ค่ะ
Night Club นั่นเองนะครับผมวันนี้เราจะพามาเที่ยวแบบว่าบรรยากาศสบายๆ
ใช่
dance หลายสไตล์มากแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยที่นี่ข้อดีข้อเด็ดคือค็อกเทล signature ของร้านที่จะต้องพาไปชิม
เป็นไงบ้างแก
เหนื่อยมาก
หลบเพื่อนเห็นแดนกระจายไม่ยอมหยุดเลยแหมเจอผู้ชายหน่อยไม่ได้เลยนะ
ใช่ เต้นมาบอก แล้วก็คอแห้งมากด้วยแกเตรียมอะไรไว้ให้ฉันบ้าง
จะเป็นเครื่องดื่มท็อปฮิตของที่นี่เลย
หรอ
ชื่อว่า Essence
XS ก็คือชื่อร้านเลยเงี้ยหรอ
ถูกต้องแก ฉันมอบให้ค่ะ
ไม่แล้วมันแก้วละเท่าไหร่นะอุ้ยสั่งมาตั้ง 4-5 แก้ว
แก้วละ240คุณเพื่อน
240 บาทก็4แก้วก็960
960ถูกต้องไม่เกินงบประมาณ
อ๋อ
แต่ว่า
ยังไง
ฉันมีความพิเศษเก๋ไก่อีกนิดนึง
ว่าบอกให้ไม่ต้องไปเลย
ฉันใช้บัตร buy one get one นั่นหมายความว่าฉันสามในเซ็ตเนี้ยฉันสามารถได้อีกฟรีอีกหนึ่งเซ็ตในราคา960
อ่ะ
บาทเท่านั้นเอง ได้8แก้วจ้า
8แก้วโดยใช้บัตรนี้ใบเดียว
แก จริงๆแล้วอะเชอรี่มันต้องเป็นของฉันน่ะ
อ้าว
แกสลับให้ฉันได้ไหม
ได้ชะนีมันเรื่องเยอะอย่างนี้แหละ อร่อยมากท่านผู้ชม อ่ะเชียร์ได้ไปเต้นกันต่อ
ถูกต้องคุณเพื่อน
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็แบบว่า enjoy
ถึงช่วงเวลาระทึกค่ะ
ระทึกเรามาดูการเช็คบิลกันดีกว่ามาเข้ามาดูซิอยู่ในงบไหม
มาค่ะ ถูกต้อง
960 บาทอยู่ในงบ 1,000 บาทจริงๆแล้วก็
เรายังเหลือ
เราใช้สิทธิ์ buy one get one ด้วยเมื่อสักครู่นี้แสดงว่า4แก้วแถม4แก้วเป็น8แก้วแน่นอน
ใช่ อย่าลืมมานะคะใช้สิทธิ์ buy one get one ค่ะ
ใช่ที่นี่ได้เลยที่ XS นะครับอยู่ที่ชั้น 1 ชั้น 2 ขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นมาที่โครงการบาลีไฮพลาซ่าก็จะเจอเลย
ใช่ เจอเลย
ทางเดินเก๋ๆไฟ LED ระยิบระยับเดินเข้าไปได้เลยนะ
นึกว่าเดินอยู่ในแคทวอล์กเหรอ
อ่ะ
โอเคจ้ะ
จ้ะตอนนี้หมดเวลาแล้วนะแก
อีกแล้วเหรอแกเสียดายอ่ะ
ช่วงวลี ฮา Zaratree วันนี้เนี่ยนันนี่ของงดจะขอยกช่วงให้กับชนีเห็นว่า
ว้า
นางสวย
วตื่นเต้น
อ่ะ มีวลีอะไรฮาว่ามาเลย
สวยรวยมากเก่งท่ายากแต่ต้องจ่ายเงินสดอ่ะ
โอ้สวยจริงๆโอเคเป็นวลีฮาเด็ดสำหรับวันนี้ขำๆกันแล้วกันเนาะวันนี้หม่ดเวลาลงแล้วกับช่วง
อย่างเงี้ย ใช
Zaratree กับนันนี่และนุกกี้นะวันนี้ต้องขอลาไปก่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Shuffling, shuffling.